สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DUCKKINGDOM ชราไลน์ หนึ่งในกลุ่ม unit ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวง BNK48 เป็นกลุ่ม member ที่มีสมาชิกที่มีความสามารถและมีความนิยมสูง ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้ง 5 คน คือ ออน member ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่จุดหมายที่ตัวเองตั้งไว้ให้สำเร็จ กับความฝันที่ไกลกว่าการเป็นไอดอล ถึงวันนี้พวกเราก็ต่างได้เห็นว่าออนสามารถก้าวไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ กับโอกาสในงานแสดงต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Let's Fight Ghost คู่ไฟไฟผี หรือซีรีส์ร้านยารักษารัก เนย member ที่มีเสน่ห์ที่ใครๆต่างก็หลงรัก เลนของเนยในงานจับมือนั้น ถือว่ามีแฟนๆเข้าแถวรอจับมือมากเป็นอันดับต้นๆของวง และเพลงอย่างคิมิวะเมโลดี้หรือชื่อไทยว่าเธอคือเมโลดี้คือหนึ่งในเพลงที่แสนไพเราะและอยู่ในใจของแฟนๆ BNK ทุกคน น้ำหนึ่ง member ที่อยู่ในจุดสูงสุดของสายวาไรตี้ของวง กับจำนวนผู้ชมไลฟ์ในแอป I am 48 ที่สูงที่สุดในวง และเป็น center ผู้นำพาเพลงโดดดิด่งก้าวเข้าไปอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงอีสาน และรวมถึงแฟนๆทั่วทั้งประเทศ TarwaanBNK48 member ที่มีความสามารถรอบด้านและเป็นตัวหลักในการฝึกซ้อมทีม รวมถึง support member คนอื่นๆ ให้ทีมสามารถโชว์การแสดงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกว่าตำแหน่งผู้ปิดทองหลังพระของวงก็คือ TarwaanBNK นี่แหละ และเรื่องนี้ก็ส่งผลให้ TarwaanBNK ได้รับตำแหน่งกัปตันทีม N5 นำพาเหล่า member ทำการแสดงใน stage เลื่องชื่ออย่าง Theater no Megami และแก้ว member ที่เป็นพี่สาวคนโตของ BNK กับลุคที่ดูโตเซ็กซี่ที่ใครๆต่างก็หลงเสน่ห์ รวมถึงความสามารถที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นคือฝีมือในการเล่นเปียโนที่อยู่ในระดับสูง และถือเป็น member เพียงคนเดียวที่มีคอนเสิร์ตโซโล่เดี่ยวเป็นของตัวเอง จะเห็นได้ว่าชราไลน์คือการรวมตัวของกลุ่ม member ที่มีศักยภาพอยู่ในระดับ top ของวง และถือเป็นดั่งกำแพงสูงชันที่เหล่ารุ่นน้องรุ่นต่อๆมาต้องพยายามก้าวข้าม และจากการประกาศแผนงานของทาง I AM ที่ผ่านมา เราจะได้เห็นว่าในปีนี้ทางวง นอกจากจะมีแผนงานในการจัดคอนเสิร์ตใหญ่แล้ว หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็คือแผนในการจัดงานแฟนมีต สำหรับงานแฟนมีตที่ผ่านมาของ BNK ที่เคยจัดมาแล้ว คือแฟนมีตของเชอปรางและกลุ่มยูนิตมิมิกุโมะ โดยแฟนมีตนั้นจะมีความแตกต่างจากคอนเสิร์ตทั่วไป คือนอกจากการแสดงโชว์ต่างๆแล้ว จะมีกิจกรรมที่สุ่มให้แฟนๆในงานได้ขึ้นไปร่วมสนุกกับ member บนเวที และสำหรับงานแฟนมีตของปีนี้ เมื่อมองในแง่ความนิยมและระยะเวลาสัญญาที่ใกล้จะสิ้นสุดของ member รุ่นที่ 1 เรียกได้ว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นงานแฟนมีตของ member กลุ่มนี้แหละ ชราไลน์ กับการรวมตัวกันครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกคนจะต้องแยกย้ายและกล่าวคำอำลา เพื่อที่จะก้าวไปตามเส้นทางของตัวเองต่อไป สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงงานแฟนมีตของชราไลน์ว่ารูปแบบงานที่แฟนๆอยากจะเห็นเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเราก็อาจจะต้องขอพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในวันเดบิวต์ของ BNK48 รุ่นที่ 1 ซึ่งหากใครที่ติดตามวงมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ ก็คงจำกันได้ กับกลุ่มยูนิตชราไลน์ที่ไม่ได้มีแค่ 5 คน แจน อดีตสมาชิกวง BNK48 รุ่นที่ 1 ที่เป็นที่จดจำของเหล่าแฟนๆ ที่ตามวงมาตั้งแต่วันแรกๆ member อีกคนหนึ่งที่มีศักยภาพโดดเด่นไม่น้อยไปกว่าเหล่าเพื่อนๆในกลุ่ม คือชราไลน์คนที่ 6 ที่จบการศึกษาไปในช่วงที่คุกกี้เสี่ยงทายกำลังนำพาวงสู่การเป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งประเทศ บทเพลงสุดท้ายที่เธอฝากไว้ในนาม BNK ก็คือ อานาตโตะคริสต์มาสอีฟ เพลงที่หากพูดถึงขึ้นมาแฟนๆ ก็มักจะนึกถึงแก้ว เพลงระดับตำนานที่เป็นดั่งสัญลักษณ์และตัวตนของแก้ว และจนถึงวันนี้แก้วกับแจนก็ยังไม่เคยได้ร้องเพลงนี้คู่กันบนเวทีเลย แม้แต่ครั้งเดียว และเราจะขอพูดถึงเรื่องนี้อีกทีในช่วงท้ายคลิป สำหรับแฟนมีตของชราไลน์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้ คำถามแรกที่น่าจะอยู่ในใจของแฟนๆ ก็คือ สถานที่จัดงานควรจะรองรับผู้ชมจำนวนเท่าไหร่ สำหรับแฟนมีตของเชอปรางนั้นจัดขึ้นรอบเดียวที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ ที่มีผู้ชมประมาณ 2,000 กว่าที่นั่ง ส่วนแฟนมีตของมิมิกุโมะนั้นจัดที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศซึ่งมีความจุประมาณ 1,000 ที่นั่ง แต่จัด 2 รอบด้วยกัน สำหรับชราไลน์นั้นคิดว่าจำนวนผู้ชมที่จะรองรับในการจัดงานเนี่ย ทาง Official อาจต้องพิจารณาจากกระแสของเหล่าแฟนๆ รวมถึงปัจจัยสำคัญที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิด -19 ที่ไม่แน่นอน ซึ่งหากงานนี้จะเกิดขึ้นจริงๆ ก็คงต้องดูสถานการณ์ช่วงใกล้ๆงานกันอีกที สำหรับคำถามที่ว่างานจะออกมาในรูปแบบไหนก็คงยากที่จะคาดเดา เพราะถ้าคนคิดทีมและรูปแบบงานคือเหล่า member ชราไลน์สิ่งที่เราจะได้เห็นก็คงเป็นงานแฟนมีตที่มีความสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ มีโชว์ตลกๆกวนๆให้แฟนๆได้รับชมตลอดทั้งงาน และวกกลับมาสู่อารมณ์ซึ้งๆในช่วงท้ายของโชว์อะไรประมาณเนี้ย และคาดว่าเพลงที่น่าจะมีโอกาสสูงที่จะนำมาใช้ในงานแฟนมีตครั้งนี้ ก็คงจะเป็น River คิมิวะเมโลดี้ โดดดิดง High Tension Namida Surprise และ Anatato Christmas Eve ซึ่งเพลงเหล่านี้ก็เป็นเพลงที่เหล่าชราไลน์ได้เป็น center หรือได้ขับร้อง ซึ่งคาดว่าในโชว์ก็น่าจะมีการ rearrange ใหม่ เป็นเวอร์ชั่นของงานแฟนมีตโดยเฉพาะ คล้ายๆกับที่แก้วเคยทำเอาไว้ในงาน BNK48 A Passage to Fly แก้ว First Solo Concert และรวมถึงเราอาจจะได้เห็นชราไลน์รวมตัวกันเป็นวงดนตรีและเล่นดนตรีสดให้แฟนๆได้ชม คล้ายๆกับที่พวกออนและโมบายเคยไปเล่นในงาน AKB48 Group Asia Festival ที่ประเทศจีนก็เป็นได้ ส่วนการแสดงอื่นๆ นอกเหนือจากการร้องเพลงก็อาจจะมีเป็นทอล์กโชว์หรือละครเวทีย่อมๆ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าชื่อของชราไลน์ก็คงไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังอยู่แล้ว และอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ใครจะมาเป็นแขกรับเชิญในงานนี้บ้าง ซึ่งเอาจริงๆ ก็จะมี member กลุ่มหนึ่งที่มีโอกาสมารับเชิญสูงมาก คือกลุ่ม unit ไทบ้าน XBNK48 อย่างโมบาย ปูเป้ ไข่มุก และน้ำใส เพราะชราไลน์อีก 4 คนที่ไม่รวมออนก็ต่างมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นการเชิญกลุ่มนี้อย่างน้อยๆให้มาเต้นเพลงโดดดิดงก็คงไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ แถมยังสามารถมาช่วยเป็นกำลังเสริมในโชว์อื่นๆได้อีก คือยังไงก็ไม่น่าพลาดที่จะมาร่วมงานนะ ส่วนแขกรับเชิญคนอื่นๆค่อนข้างเดายาก อย่างในส่วนของออนก็อาจจะมีการรับเชิญกลุ่มตัวเอกที่เล่นซีรีส์ด้วยกันมาหรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้ แต่ถ้าจะถามเหล่าแฟนๆที่ติดตามวงมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ ว่าอยากจะให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญในงานครั้งนี้ คิดว่าแจน ชราไลน์คนที่ 6 น่าจะเป็นคำตอบที่ปรากฏขึ้นในใจของหลายๆ คน กับ member ที่มีศักยภาพสูงในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการ perform บนเวที เสียงร้องที่มีเนื้อเสียงที่น่าฟัง รวมถึงการเป็นเจ้าแม่งานจับมือที่แฟนๆทุกคนต่างเล่าขานสืบต่อกันมา และต่างก็อยากลองไปจับมือกับแจนกันทั้งนั้น จริงๆ แล้วงานแฟนมีตของชราไลน์นั้น ในความหมายหนึ่งก็อาจจะเป็นภาคต่อของ A Passage to Fly แก้ว First Solo Concert ก็เป็นได้ และเราก็คงต้องขอพูดถึงเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของแก้วอย่าง Anatato Christmas Eve ซึ่งแน่นอนว่าพวกเราต่างก็เคยได้ฟังเพลงนี้จากแก้วและเหล่า member คนอื่นๆ มานับครั้งไม่ถ้วน คำสัญญาแห่ง Christmas Eve คือเพลงที่เต็มไปด้วยความหมายดีๆ เป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบ แต่ก็มีบางสิ่งที่ยังไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกของเหล่าแฟนๆได้ เพราะหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปของเพลงนี้ คือการที่แก้วและแจนยังไม่เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ด้วยกันเลย แม้แต่ครั้งเดียว และหากจะถามพวกเราแฟนๆว่าอยากอธิษฐานถึงสิ่งใดในค่ำคืนของคริสต์มาสอีฟนั้น ก็คงเป็นการให้สองคนนี้ได้มีโอกาสมาร้องเพลงนี้ร่วมกันให้แฟนๆได้ฟังสักครั้ง มันคงเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยแหละ และแม้ว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราก็หวังว่าเพื่อนคนนี้จะมีโอกาสได้มาเป็นแขกรับเชิญ ในการรวมตัวกันครั้งสุดท้ายของเหล่าชราไลน์ ดังคำสัญญาที่เหล่า member เคยพูดเอาไว้ ว่าชราไลน์มี 6 คนเสมอ และหากชอบวิดีโอของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆจาก Channel DUCKKINGDOM แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ